สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนครับสุหมองสุบอลครับ เมื่อนี้บ่าวตึงมีงัวครับโคมแม่ลูกสดๆครับ ท้ายสูง130ครับแม่ครับแม่นี่เพิ่งได้ลูก2โตครับ ลูกเพศเมียไว้2 เดือนครับ งัวเชื่องๆครับโคมนี่ครับ ประกันทกถอน15 มือครับส่งสุดส่งจมบ่มีครับโคมนี่ครับ หัวนมน้อยๆครับ เต้านมใหญ่ๆครับโคมนี้ครับ สนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ 39,000ครับส่งฟรี200 กิโลครับช่วงโปรโมชั่นครับพี่น้องครับรีบด่วนครับ งัวอยู่บ้านนาวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ โคมนี่สดแห้งครับพี่น้องครับไปหางัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยงง่ายๆครับ เลี้ยงง่ายๆครับ นมซีเต้าครับ ลูกไว้2 เดือนครับพี่น้องครับ ติดต่อสอบถามบ่าวตึงเข้ามาได้ครับตลอด24 ชั่วโมงนะครับเด้อค่ำคืนนี้ครับโทรมาเลยครับ งัวดีบ่มีปัญหาหยังครับ กินนมเก่งครับงัวน้อยตัวนี้ครับดูดน้ำตาตะเลยครับ กีบเล็บคอเท้าปกติครับงามครับ เพศสีดำครับ แข้งขาครับ เล็บหน้าเล็บหลังครับ สวงบ่สุดบ่จมครับแม่ลูกโคมนี่ครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ39,000ครับส่งฟรี200 กิโลครับช่วงนี้ครับโปรโมชั่นสุดๆครับ ไก่โทรมาได้ครับสอบถามครับราคาครับค่าจัดส่งครับ พอซื้อแห้งครับโคมนี่ครับนิสัยดีเป็นตะเลี่ยงครับ วัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม